ล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพรรสทนงแดงทุกวัน ช่วยให้หน้าขาวใสไร้สิวไร้ฝ้า สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายและดีลเลอร์ ติดต่อมาที่โทร ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง แปด แปด เก้า หรือลิงก์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับ JinAomsin นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ยกมือไหว้อย่างเป็นทางการเนาะเพราะว่าขาตั้งกล้องผมหายคุณผู้ชม ตอนนี้ได้ใช้ไม้เซลฟี่นะครับในการเอามาถ่ายทำคลิปกำลังสักอยู่ เอาเป็นว่าวันนี้เราพามาดูสมุนไพรข้างบ้านดีกว่านะครับอันนี้คือบ้านผมนะคุณผู้ชมนะเรามาดูสมุนไพรที่กำลังขึ้นตามทุ่งหญ้าตามข้างบ้านตามริมทางนะครับเป็นสมุนไพรอย่างดีเลย บางคนคิดแค่ว่าเขาเป็นดอกไม้ป่าธรรมดานะครับไม่ใช่นะคุณผู้ชมนะเป็นสมุนไพรอย่างดี ถ้าใครพอเก็บเอาไปใช้ได้เก็บเอาไปใช้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสมุนไพรเราวันนี้ก็คือ ดอกบานไม่รู้โรยป่านะครับขึ้นอยู่ตามสนามหญ้าแบบนี้ตามข้างทางนะครับจะเยอะมากๆเลยช่วงหน้าหนาว ดอกบานไม่รู้โรยป่าไม่ได้เป็นแค่ดอกไม้อย่างเดียวนะครับคุณผู้ชมยังเป็นสมุนไพรอย่างดีด้วยครับมีการนำไปใช้จริง แล้วก็เอาไปแก้ได้หลายโรคมาก อันนี้เขาเรียกบานไม่รู้โรยป่านะครับสังเกตดีๆนะ ดอกสีขาวๆแบบนี้ มันจะเล็กกว่าบานไม่รู้โรยปกตินิดนึงคุณผู้ชมเล็กกว่านิดนึงนะครับลักษณะดอกก็เป็นสีขาวครับก้านของดอกก็จะยาวๆหน่อยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสรรพคุณกันเลยดีกว่าว่าเจ้าบานไม่รู้โรยป่าสรรพคุณเขามีอะไรบ้างทำไมวันนี้ JinAomsin ถึงอยากนำเสนอนะครับเพราะว่าเราจะปล่อยผ่านเลยก็ได้นะแต่บางคนที่เพิ่งมาติดตามช่อง JinAomsin นะครับอาจจะไม่รู้ว่าเนี่ยมันคือดอกบานไม่รู้โรยป่าแถมมันยังมีสรรพคุณทางด้านสมุนไพรเยอะด้วยนะครับดอกของเขานำมาต้มกินเป็นยาแก้ปวดศีรษะได้เป็นอย่างดีนะครับโดยการนำดอกนี่แหละคุณผู้ชมเอามาตากแห้งคุณผู้ชมล้างตากแห้งแล้วเอามาชงดื่มเป็นชานะครับแล้วก็สรรพคุณต่อไปดอกของเขายังช่วยแก้อาการเจ็บตาด้วยด้วยการเอาไปต้มน้ำกินเหมือนเดิมนะครับแก้เจ็บตาได้เป็นอย่างดี แล้วก็ดอกก็ยังมีสรรพคุณเป็นยาแก้ไอไอกรนแก้หอบหืดแล้วก็ใช้ดอกนะครับนำมาต้มน้ำกินอาการดังกล่าวก็จะหายไปทันทีเลย ดอกเขามีความปลอดภัยด้วยนะคุณผู้ชมนะบานไม่รู้โรยป่าถือว่าเป็นสมุนไพรที่เอามาใช้แล้วปลอดภัยด้วย นอกจากนี้นะครับทั้งต้นของเขาเอามาผสมกับเถาเขี้ยวงู ลูกใต้ใบสะเดาดินไมยราบเครือนำมาต้มกินเป็นยาแก้เบาหวานได้ด้วยครับผมใครที่เป็นโรคเบาหวานนะครับอันนี้ก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งในการเอามาใช้ครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับบางทีกล้องมันซูมได้ไม่เยอะบางท่านสายตาไม่ดีก็ต้องเพ่งดีๆนะครับเพราะว่าดอกมันเล็กมากมันซูมได้ไม่ได้นะครับสรรพคุณต่อมา เด็กที่เป็นโรคลมชักนะครับให้ใช้ดอกสิบดอกนำมาตุ๋นกับตั๊กแตนแห้งเจ็ดตัวใช้เป็นยารับประทานนะครับนอกจากนี้ดอกของเขายังมาต้มน้ำกินเป็นยาแก้บิดต้นของเขายังเอามากินเป็นยาขับปัสสาวะขับนิ่วบางทีก็บอกว่าใช้ดอกเอามาต้มดื่มได้เหมือนกันนะครับเป็นยาขับปัสสาวะได้เป็นอย่างดีแล้วก็ขับนิ่วได้ด้วยนอกจากนี้นะครับรากของเขายังมีสรรพคุณแก้โรคระบบทางเดินปัสสาวะหรือทางแพทย์แผนไทยเรียกว่าปัสสาวะพิการนั่นเองนะครับแก้โรคปัสสาวะพิการได้โดยเขาจะมีสรรพคุณในการขับนิ่วได้ด้วยนะครับนอกจากนี้คนที่เป็นโรคกามโรคหนองในก็ให้ใช้ทั้งต้นไปต้มน้ำดื่มได้เลยหรือผู้หญิงที่ตกขาวนะครับหรือว่าเป็นฤดูขาวก็สามารถใช้ต้นของเขาทั้งต้นเลยนะครับเอาไปต้มน้ำดื่มได้นะครับนอกจากนี้ลำต้นและดอกยังเอามาตำรวมผสมกันเป็นยาพอกแผลได้เป็นอย่างดีช่วยให้แผลหายเร็วขึ้นได้ด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับคนที่เป็นผื่นคันก็เอาดอกเหมือนกันเอามาตำพอกได้เลยครับขาวๆอย่างเงี้ยขาวโพลนเต็มเลยใช้ได้หมดเลยนะครับเก็บดอกของเขาเอามาทำชาได้เลยหลักๆเลยผมก็ให้เรื่องเกี่ยวกับคนที่เป็นนิ่วนะครับหรือว่าปัสสาวะพิการคนที่ฉี่ไม่ออกฉี่กระปิดกระปอยหรือว่าคนที่ฉี่เป็นเลือดมีกลิ่นนะครับฉี่มีกลิ่นเหม็นหรือเป็นนิ่วก็ใช้ได้ทั้งหมดเลยถือว่าเป็นตัวเลือกทางเลือกที่ดีมากๆครับต้องเอามือมาป้องแบบนี้มันถึงจะถ่ายได้มันเล็กจริงๆเวลาเก็บก็เก็บดอกไปเลยครับเก็บดอกอย่างนี้ไปเลยเอาไปใช้ได้เลยเก็บไปแล้วเราก็เอาไปตากแห้งนะคุณผู้ชมนะล้างตากแห้งก่อนล้างเอาฝุ่นออกแล้วก็ตากแห้งได้เลยเอามาเป็นชาไว้ชงดื่มเพราะว่าโรคปัสสาวะไม่ออกปัสสาวะพิการอย่างเงี้ยสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยเลยนะครับหรือคนที่สูงวัยนะครับอายุมากหน่อยก็จะมีปัญหาเรื่องปัสสาวะพิการเยอะมากก็เป็นว่าให้เป็นอันดับหนึ่งหรือว่าเป็นหลักๆเลยเกี่ยวกับการรักษาโรคเกี่ยวกับปัสสาวะพิการครับเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับบานไม่รู้โรยป่านะครับถ้าใครที่พอหาเก็บได้นะครับให้ดูแหล่งที่เก็บดีๆว่าเขาไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าหรือว่าไม่มีการใช้สารเคมีนะครับบริเวณทุ่งหญ้าแบบนี้ถ้าเป็นบางบ้านนะครับเขาจะใช้ยาฆ่าหญ้าในการมาฆ่าน้อยคนนะครับที่จะใช้เครื่องตัดหญ้าธรรมดาในการมาตัดก็สังเกตดูดีๆถ้าไม่มั่นใจก็ไม่ต้องเก็บนะครับหรือถ้าเป็นที่ของเราเราก็เก็บเอามากินได้เลยเพราะว่ามั่นใจได้เลยว่ายังไงเราก็ไม่ใช้สารเคมีนะครับก่อนจากการฝากไว้เหมือนเดิมนะครับสมุนไพรถ้าเราจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆหรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ไม JinAomsin ขอลาไปก่อนนะครับกับบานไม่รู้โรยป่าของเราครับสวัสดีครับ